สวัสดีค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ อินสตาบล็อง อินสตาบล็อง นะคะจะเป็นโลชั่นน้ำนมที่จะช่วยให้ผิวของคุณนั้นสว่างกระจ่างใสทันทีอย่างมีมิติหลังจากการใช้นั่นเองค่ะด้วยส่วนประกอบที่มากมายที่อยู่ใน อินสตาบล็อง นะคะซึ่งทุกตัวที่เราใส่ลงไปใน อินสตาบล็อง นั้นจะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านนั้นสว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีที่มีการใช้นั่นเอง ตัวแรกที่ทำความรู้จักกันก่อนเลยในส่วนประกอบที่สำคัญใน อินสตาบล็อง นะคะนั่นคือสารที่ชื่อว่าไมก้าและไทเทเนียมไดออกไซด์ไมก้าและไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะจะเป็นสารที่จะช่วยปรับสีผิวของทุกท่านให้สว่างกระจ่างใสอย่างมีมิตินะคะจะทำให้ผิวของทุกท่านนั้นดูมีความแวววาวมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อทุกท่านได้มีการเขย่าให้สารนี้กระจายตัวได้ดีอยู่ในโลชั่นน้ำนมแล้วบีบออกมาทาไม่ว่าจะเป็นที่ใบหน้าหรือที่ลำตัวของทุกท่านก็ดีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยที่จะช่วยปกป้องผิวจากมลพิษจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะที่จะทำให้ผิวของทุกท่านนั้นหมองคล้ำและมีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นผิวของท่านจะมีความสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งตัวที่อยากจะให้ทำความรู้จักกันนั่นคือสารที่ชื่อว่าวิตามิน B นั่นเองนะคะวิตามิน B จะเป็นวิตามินนะคะที่อ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยนะคะกับผิวของทุกท่านอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นวิตามินตามธรรมชาติเลยวิตามิน B3 นะคะจะเป็นวิตามินที่ช่วยปรับสีผิวของทุกท่านให้มีความสม่ำเสมอลดเลือนจุดด่างดำนะคะและข้อดีของวิตามิน B นี้นะคะยังช่วยลดภาวะการอักเสบจาก สิ่งแวดล้อมจากมลพิษมลภาวะต่างๆให้กับผิวของคุณได้ดีอีกด้วยนะคะและสารอีกหนึ่งตัวที่ใส่ลงไปในอินสตาบล็องนะคะก็คือสารที่ชื่อว่ากลีเซอรีนกลีเซอรีนหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะและแน่นอนกลีเซอรีนที่ใส่ลงไปในอินสตาบล็องนี้จะมีหน้าที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่านนะคะนั่นแปลว่าการใช้อินสตาบล็องไม่เพียงแต่ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีหลังจากการใช้แต่เพียงอย่างเดียวยังช่วยบำรุงและให้ความชุ่มชื้นสู่ผิวของทุกท่านได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งประสิทธิภาพของอินสตาบล็องตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านแลดูสว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีที่ใช้เลยนะคะและเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเพื่อผิวที่แลดูสว่างกระจ่างใสแลดูมีสุขภาพที่ดีที่สุดแนะนำให้ใช้อินสตาบล็องอย่างต่อเนื่อง8สัปดาห์นะคะและคุณสามารถใช้ได้ในทุกสัดส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าของคุณก็ดีหรือที่ลำตัวของคุณก็ย่อมได้นะคะและแน่นอนด้วยสารที่มีกลีเซอรีนผสมอยู่ข้างใน จึงเป็นตัวช่วยทำให้ผิวของคุณเรียบเนียนและมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ด้วยสารสำคัญนะคะ มีเนื้อครีมที่บางเบาเป็นโลชั่นน้ำนมนะคะทำให้มันสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างง่ายดายและไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งานง่ายมาก วิธีการใช้อินสตาบองนะคะ ให้ทำความสะอาดผิวหน้าของคุณให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ หยิบอินสตาบองขึ้นมาแล้วทำการเขย่านะคะ เพื่อให้สารสำคัญที่อยู่ในหลอดของอินสตาบองนั้นมีการกระจายตัวนะคะ แล้วก็ทำการบีบออกมาลงบนฝ่ามือ ทาในปริมาณที่เหมาะสม จะทาที่ผิวหน้าของคุณก็ได้ หรือจะทาที่ลำตัวแขนขาของคุณก็ได้ เพื่อให้ผิวนั้นมีความสว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีที่ใช้ ลำดับขั้นตอนของการใช้อินสตาบองที่ถูกต้องนะคะ ให้คุณทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย บำรุงผิวให้เรียบร้อย หลังจากนั้นใช้อินสตาบองหลังขั้นตอนการบำรุงผิว แต่ให้ใช้อินสตาบองก่อนที่ทุกท่านจะใช้ครีมกันแดดหรือการแต่งหน้านั่นเอง ย้ำอีกครั้งนะคะ อินสตาบองจะอยู่ในขั้นตอนของการบำรุงหลังทามอยเจอไรเซอร์นะคะ แต่จะอยู่ในขั้นตอนของการทาก่อนครีมกันแดดหรือขั้นตอนของการแต่งหน้าของทุกๆคนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพียงแค่คุณพกอินสตาบองหลอดกระทัดรัดนี้เอาไว้ในกระเป๋านะคะ คุณก็สามารถสวยใสมีผิวหน้าที่แลดูสว่างกระจ่างใสอย่างมีมิติทันทีที่ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกสภาพผิวได้เลยค่ะ